มื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็จะมาเว้า เกี่ยวกับการเกษตรนะครับที่เป็นคนที่รู้จักนะครับใกล้ตัวนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็เพิ่นได้มา เทคโนโลยีชาวบ้านเพิ่นก็ได้เขียนถึงนะครับนะครับ กว่าจะมาเป็นสวนผักหลังบ้านก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่าง ตั้งแต่ที่ทำมาคือการปลูกผัก เริ่มต้นจากปลูกผักสวนครัวเก็บขายตลาดนัดแถวบ้าน จากความสงสัยสลัดที่อยู่บนจานสเต็กเป็นหยังจั่งราคาแพง เพิ่นก็เลยหาข้อมูลลองผิดลองถูกจนประสบผลสำเร็จนะครับ คุณปรเมนนะครับปมะโขหรือคุณต้นนะครับ อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดหมู่หก ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จากพ่อค้าขายผัก เริ่มจากความชอบปลูกผัก เดิมปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ แต่ก็ได้ปรับเปลี่ยนเนื่องจากต้นทุนสูง จนทุกมื้อนี่นะครับ เพิ่นปลูกผักสลัดอินทรีย์แบบเต็มตัว บนพื้นที่สองงาน ปลูกผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์ เช่น กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก ผักสลัดแก้วนะครับ โอ้ หลายอย่างนะครับ อ่า แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลี เฮ็ดรายได้หลักหมื่นต่อเดือน ผลตอบรับดีเกินคาดนะครับ ออเดอร์บ่พอขายนะครับ คุณต้นเพิ่นบอกว่า เริ่มต้นที่จริงก็หลักร้อยก็สามารถเริ่มปลูกผักอินทรีย์นะครับ เฮ็ดได้บ่ยาก ผู้ใดก็สามารถเฮ็ดได้ ปัจจัยหลักของการปลูกผักอินทรีย์เน้นการดูแลแบบธรรมชาติล้วนๆ บ่ใส่ปุ๋ยเคมี และสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เน้นใส่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการเพาะปลูก อย่างการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เพื่อให้พืชแข็งแรงต้านต้านโรคต้านศัตรูพืชได้นะครับ พัฒนาพัฒนาต่อยอดจากผักสดและขายเมล็ดพันธุ์ หลังมีคนสนใจบ่น้อยนะครับ เพิ่นก็ได้เพาะเมล็ดจำหน่ายอีก มีกว่า ยี่สิบ กว่าชนิด ราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้น พร้อมวิธีการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว รับประกันการงอกพร้อม คุณต้นบอกว่าเคล็ดลับการเพาะเมล็ดที่สวนนะครับ อ่า เฮ็ดง่ายครับ บ่แม่นจักขั้นตอนนะครับ บ่ บ่หลายขั้นตอน วิธีการเพาะเมล็ดผักสลัดนะครับ เพิ่นเพาะเมล็ดเพาะกล้าเริ่มบ่มประมาณสองมื้อ บ่มในวัสดุเพาะรอจนกว่าจะงอก แล้วก็ใช้วิธีควบแน่นนะครับ กับกักเก็บความชื้นพอต้นกล้าเริ่มงอกสองมื้อแรก เอาไปวางในพื้นที่ที่มีแสงสว่าง แต่ยังบ่ บ่ต้องให้โดนแดดนะครับ แค่ให้โดนแสงพอลำไร หลังจากห้ามื้อนะครับต้นกล้าเริ่มมีใบงอกขึ้นมาสองใบ ก็จะย้ายลงถาดเพาะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสองสัปดาห์ แสงแดดนี่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องโดนแดดหมดมื้อนะครับ ถ้ากลางแจ้งต้องมีซาเรนบัง ห้ามโดนแดดโดยตรง ขั้นตอนการปลูกผักสลัดของคุณต้นนะครับ หลังจากที่ทำการเพาะเมล็ดจนได้ต้นกล้าที่แข็งแรงดีแล้ว เพิ่นก็นำต้นกล้าลงไปปลูกที่แปลง จะเว้นระยะห่างต่อต้นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร หรือประมาณคืบหนึ่งขึ้นอยู่กับผักชนิดที่ปลูก ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า มื้อ จึงได้ผลผลิตที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ โดยราคาผักสลัดจำหน่ายที่หน้าสวนจะอยู่ที่กิโลละ หนึ่งร้อย บาท ทำรายได้จากการขายผักสลัดเฉลี่ย สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย ยิ่งช่วงนี้ผู้คนส่วนใหญ่หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น หลังจากที่ปลูกลงแปลงกะมัน มันดูแลนะครับ เอาใจใส่ตั้งแต่การใส่ปุ๋ยหมักจะเน้นเป็นพวกผักกินใบเน้นธาตุอาหารที่มีเป็นไนโตรเจนนะครับ ระยะเวลาในการใส่ปุ๋ยสองช่วง ช่วงแรกตอนลงแปลงได้หนึ่งสัปดาห์ และหลังลงแปลงได้ประมาณสองสัปดาห์ หลังจากนั้นดูแลใส่น้ำหมักปลา ตั้งแต่ระยะเพาะกล้าไปจนถึงอายุประมาณสามสิบมื้อ และสุดท้าย ก็จะให้เป็นน้ำหมักผลไม้ช่วยเพิ่มรสชาติ ระหว่างนั้นนะครับก็รดน้ำนะครับ ช่วงเช้าประมาณแปดโมงนะครับ ตอนแลงก็ประมาณสี่โมงแลง ส่วนพวกโรคและแมลงที่พบส่วนใหญ่จะเป็นโรคเชื้อรา จะใส่น้ำหมักยาสูบของสูตรเฉพาะของที่สวน ใส่สลับกับน้ำส้มควัน เพื่อป้องกันโรคและแมลงโดยจะฉีดพ่นสาม สามมื้อต่อครั้งนะครับ ต้องดูแลหลายอย่างค่อนข้างจะต้องเอาใจใส่เพราะเป็นผักอินทรีย์ การปลูกอินทรีย์นะครับ เพิ่นว่าต้องระมัดระวังจำพวกแมลงเชื้อรา ศัตรูพืช อีกอย่างที่สำคัญเป็นหัวใจหลักก็คือ ต้องให้ผู้บริโภคปลอดภัยที่สุด ตั้งแต่กระบวนการการเก็บเกี่ยว ต้องล้างน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำ ต้องล้างเศษวัสดุล้างดินให้สะอาด แพ็คใส่ถุงเพื่อเตรียมส่งลูกค้า เน้นสะอาด ถ้าแบบอินทรีย์เต็มร้อยได้มาตรฐานจะประมาณนี้เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ นอกจากจำหน่ายที่สวนแล้วนะครับ เพิ่นก็มีการตลาดใน Facebook และแพลตฟอร์มออนไลน์บ่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ Shopee Lazada เออวันว่าจะจะเน้นเป็นพวกวัสดุการเพาะปลูก ขายเมล็ดพันธุ์ ดินปลูก น้ำหมัก ปุ๋ยมูลไส้เดือน เฉลี่ยต่อมื้อขายได้ประมาณ สามสิบ ออเดอร์ เรียกได้ว่าทุกมื้อนี้บ่พอจำหน่าย คนที่อยากจะเริ่มต้นต้องยอมรับว่าการเริ่มต้นต้องใช้ประสบการณ์และเงินทุน ระยะเวลา ถ้าผู้ใดมีงานอยู่แล้วอยากให้ลองทำเสริมดูก่อน และลงมือเฮ็ดในพื้นที่ของตัวเองอีหลีนะครับ ต้นทุนเริ่มต้นบ่ได้สูงบ่คือปลูกผักชนิดอื่น ถ้าลองเฮ็ดแล้วบ่ประสบผลสำเร็จก็บ่เป็นหยัง เพราะเฮาลงทุนหลักร้อยต้องลองผิดลองถูก ของแบบนี้ต้องใช้เวลานะครับบ่ว่าจะปลูกได้เลย ต้องหาประสบการณ์นะครับ คุณต้นว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คือการที่จะสร้างรายได้นะครับ ในสิ่งที่ตัวเองมักนะครับแล้วก็ลงทุนบ่หลายนะครับ ลงทุนหลักร้อย เราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ การสังเกตต่างๆ ซึ่งคุณต้นก็เฮ็ดได้ดีนะครับ มีรายได้เข้าไปใส่ในครัวเรือน ประกอบผักประกอบกับผักก็ยังใช้เป็นอาหารได้คือกันครับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ